ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรือการสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ ที่อาจจะสร้างความน่าขนลุกให้กับเราอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราก็อาจจะลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปแล้ว
แต่ถ้าความสยองขวัญนั้นถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐาน และมันยังคงทำให้เรารู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ได้เห็นมัน
สวัสดีครับสาวกผู้ที่คลั่งไคล้ในด้านมืดยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์ครับ รายการ Scary Top List และ Spooky Month host ของพวกคุณคือผมนิกกี้ครับ
นิตาค่ะ
และหนูดีค่ะ พวกเรา3คนจะมาเป็น host ให้กับพวกคุณใน EP นี้ค่ะ
ภาพถ่ายในประวัติศาสตร์บางภาพเนี่ยมันเก็บเรื่องราวดีๆ บันทึกช่วงเวลาดีๆเอาไว้ในภาพถ่ายครับ แต่ว่าในบางภาพเนี่ยมันกลับไม่สามารถอธิบายบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดแล้วมันก็ปรากฏขึ้นในภาพถ่ายได้ครับ
บางภาพก็ปรากฏเป็นรูปร่างของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่บางรูปมันก็ชัดเจนจนน่าขนลุก
และในวันนี้นะคะ พวกเรามี 10 อันดับภาพถ่ายติดวิญญาณจากรอบโลกมาเล่าให้เพื่อนๆและน้องๆฟังค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปฟัง อย่าลืมกดติดตามกด thumbs up และก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
เอาละครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่อันดับ 10 ได้เลยครับ
อันดับที่ 10 The Ghost of Abraham Lincoln รูปนี้ถ่ายโดยวิลเลียม มัลเลอร์ เขาเป็นช่างแกะสลักอยู่ที่เมืองบอสตัน แต่ว่าเขามีงานอดิเรกเป็นการถ่ายภาพค่ะ เขาชอบถ่ายรูปบุคคลเป็นพิเศษ แต่ระหว่างการถ่ายรูปบุคคลในโปรเจกต์หนึ่งของเขาที่มีชื่อว่า หญิงสาวที่ถูกสร้างจากแสงนั้น โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำให้เขาต้องเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะในการพิมพ์รูปครั้งสุดท้ายนั้น ในรูปได้มีเงาจางๆ หรือว่าวิญญาณติดเข้ามาในรูปด้วยค่ะ ซึ่งดูจากเงานั้นแล้ว หญิงสาวที่เป็นแบบหรือแมรี่ลินคอล์นบอกว่านี่ก็คืออับราฮัมลินคอล์นสามีของเธอผู้ที่เสียชีวิตไปค่ะ เพราะระหว่างการถ่ายรูปนั้นแมรี่ก็กำลังไว้ทุกข์ให้กับสามีของเธออยู่ค่ะ มัมเลอร์จึงได้ถูกขนานนามว่าเป็นช่างภาพคนแรกที่ถ่ายติดวิญญาณเลยค่ะ
อันดับ 9 ค่ะ คฤหาสน์ที่ไอร์แลนด์ กลุ่มนักวิจัยเรื่องอาถรรพ์ไปเยี่ยมชมสถานที่มัวร์ฮอลล์ค่ะ หลังจากที่พวกเขาได้ยินว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงแปลกๆเกิดขึ้น พวกเขาอ้างว่าภาพถ่ายสถานที่ที่พวกเขาได้นั้นจับวัตถุบางอย่างน่าขนลุกอยู่ตรงหน้าต่าง ดูเหมือนว่ามีคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ คฤหาสน์หลังนี้เคยเป็นของนักเขียนชาวไอริชค่ะ จอร์จ มัวร์ มีข่าวลืออยู่แล้วว่าคุณจอร์จ มัวร์เนี่ยได้รับคำเตือนว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่โชคไม่ดี เพราะมีอาถรรพ์ของกษัตริย์คอนนอตริดลิวที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม และสถานที่ถูกเผาทำลาย ตามตำนานคนท้องถิ่นยังคงข่มขู่ไม่ให้มีใครเข้ามาในสถานที่นี้ตอนกลางคืนค่ะ
อันดับ 8 ครับ เด็กคู่แฝด Ghost Hunter Lee และ Lindsay Steer นักล่าผีคู่หนึ่งได้เชื่อว่าพวกเขาสามารถจับภาพผีฝาแฝด The Shining ที่ Adelphi Hotels โรงแรมผีสิงในอังกฤษ และพวกเขาก็ได้เข้าพักที่ห้อง 402 ซึ่งเคยมีการบันทึกเรื่องเล่าที่น่าขนลุกของผู้ที่เคยเข้าพัก ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในห้องครับ พวกเขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกทั้งที่พวกเขาไม่ได้เปิดหน้าต่าง แค่นั้นยังไม่พอครับ เพราะว่าพวกเขาได้ยินเสียงขีดข่วนผนังห้องภายในห้องของเขา และขณะที่พวกเขาไลฟ์สดบริเวณหน้าลิฟต์เขาได้ยินเสียงผิวปากที่ดังมาจากในลิฟต์ ประตูลิฟต์นั้นเปิดออกเองโดยที่ไม่มีเหตุผลครับ และที่สำคัญไม่มีใครอยู่ข้างในครับ และหลักฐานที่สำคัญครับ พวกเขาเห็นเงาของคนสองคนในภาพถ่ายที่พวกเขาสามารถถ่ายมาได้ครับ
มาถึงอันดับที่ 7 ค่ะ The Brown Lady of Raynham Hall วิญญาณที่ถ่ายติดในรูปนี้ก็คือ Dorothy Walpole เธอเป็นภรรยาคนที่สองของชาลส์ทาวเซนเขาเล่ากันต่อๆมาว่าทาวเซนจับได้ว่าโดโรธีแอบไปเป็นชู้กับขุนนางคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทมัส วอลตัน ก่อนที่เขาจะแต่งงานกัน และปิดเรื่องนี้เป็นความลับมาตลอดค่ะ ทาวเซนจับเธอขังไว้ในห้องโถงเรแฮม จนกระทั่งเธอเสียชีวิตในปี 1726 ข่าวลือนี้ดังไปทั่วค่ะ ทำให้ช่างภาพที่ชอบถ่ายรูปวิญญาณแห่กันมาถ่ายที่ห้องโถงเรแฮม แต่ก็ไม่มีใครถ่ายติดอะไร นอกเสียจาก กัปตันฮูเบิร์ตซีโบรแวนค่ะ เขาถ่ายติดเงาจางๆ ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดคลุมสีน้ำตาลยาวที่ห้องโถงเรแฮมในปี 1936 ค่ะ รูปนี้จึงได้ฉายาว่า หญิงสาวในชุดสีน้ำตาลแห่งห้องโถงเรแฮมค่ะ
อันดับ 6 ค่ะ ซาชิกิ วาราชิ ซาชิกิ วาราชิเนี่ยค่ะ เป็นวิญญาณที่เหนือธรรมชาติตามตำนานของญี่ปุ่น ตามตำนานบอกเอาไว้ว่าเขาเป็นเหมือนเด็กเล่นสนุกซุกซนตามธรรมชาติ พวกเขามักจะมาสิงหรือมาอาศัยในบ้านของมนุษย์ ถึงแม้ว่าในบางครั้งที่พวกเขาจะปรากฏตัวเพื่อให้เจ้าของบ้านตกใจสนจริงๆด้วย แต่ชาวญี่ปุ่นก็เชื่อว่าซาชิกิวาราชิจะนำมาซึ่งความโชคดี วิดีโอนี้เป็นการจับภาพของซาชิกิวาราชิค่ะ ซึ่งชายเจ้าของภาพเนี่ยเขาอ้างว่าเขาสามารถจับภาพของวิญญาณเด็กที่ล่องลอยอยู่ในบ้านเขาได้ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นถึงร่างจางๆที่เคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา และวนไปมารอบกองไฟก่อนที่จะหายไปโดยสมบูรณ์ค่ะ
ถัดมาที่อันดับ 5 ครับ นักแสดงสมทบพิเศษ ภาพเหตุการณ์ที่ขนลุกไม่แพ้กันก็คงจะหนีไม่พ้นภาพจากการถ่ายทำภาพยนตร์สยองขวัญ ในระหว่างที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องศพเด็ก 2002 ซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่นักแสดงชายพี่เต๋าสมชายครับต้องขับรถในขณะที่มีวิญญาณตามมาด้วย ในขณะถ่ายทำครับทุกๆคนในกองเนี่ยรู้ว่าในซีนนั้นเนี่ยจะมีเพียงแค่นักแสดงคนเดียวที่นั่งอยู่ในรถ แต่เมื่อผู้กำกับกลับไปเช็คภาพในมอนิเตอร์ ปรากฏว่ามีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังทำให้ต้องมีการ replay ดูหลายรอบ เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ทีมงานทั้งกองนั้นหลอนไปทั้งกองเลยครับ จนผู้กำกับเนี่ยต้องสั่งยกกองในวันนั้น เหตุผลเป็นเพราะว่าทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานเนี่ยเกิดความกลัวจนไม่สามารถถ่ายทำต่อไปได้ครับ
อันดับที่ 4 มือปริศนาบนภาพถ่าย ในสมัยนี้ ถ้าในภาพถ่ายนั้นมีสิ่งแปลกประหลาดหรือรูปร่างต่างๆที่คล้ายวิญญาณ ก็อาจจะไม่แปลกใจมากนัก เพราะสมัยนี้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆ สร้างให้มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นในรูปถ่ายของเราได้ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ100 ปีที่แล้วล่ะ พวกเขาจะสามารถสร้างวิญญาณเข้าไปในรูปถ่ายได้หรอ มันไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพของกลุ่มเด็กหญิงที่ทำงานอยู่ในโรงงานผ้าลินิน และรูปนี้ก็ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจค่ะ เมื่อมีคนตาดีสังเกตเห็นว่าบนไหล่ของเด็กหญิงที่นั่งอยู่ในตำแหน่งขวามือนั้น มีมือปริศนา ที่เอื้อมมาโอบไหล่เธอไว้ บางคนที่เห็นภาพนี้ก็บอกว่านี่อาจจะเป็นภาพที่หลอกตา แต่บางคนก็บอกว่านี่คือภาพถ่ายที่ถ่ายติดพลังงานลึกลับค่ะ
มาที่อันดับ 3 นะคะ เฟรดดี้ แจ็กสัน หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกปี 1919 ได้มีการถ่ายรูปของหมู่นักบินทั้งหมด โดยช่างภาพเซอร์วิกเตอร์ กอดดาร์ด โดยภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นั้นเป็นภาพของนักบินทั้งหมด แต่มีเพียงคนเดียวค่ะที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้ ทั้งๆที่เขาเสียชีวิตไปเมื่อ 2-3 วันก่อนที่ภาพนี้จะถูกบันทึก ภาพถ่ายนี้ได้ถูกบันทึกขึ้นที่สถานฝึกอบรม HMS Belarus ในภาพมีใบหน้าผีของเฟรดดี้ แจ็กสัน ปรากฏซ้อนอยู่หลังนักบินที่อยู่แถวบนสุดจากคนที่ 4 นับจากซ้ายมือ ภาพนี้แสดงความประหลาดใจและขนลุกให้กับทุกคน เนื่องจากเฟรดดี้เนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว 2-3 วันก่อนหน้านี้ เนื่องจากที่เขาประสบอุบัติเหตุ เดินเข้าไปในขณะที่ใบพัดกำลังหมุนค่ะ
มาถึงอันดับ 2 ครับ ลูกชายที่ล่วงลับไปแล้ว เจนนิเฟอร์ ฮอชคุณแม่ลูกสองกำลังนั่งดูทีวีอยู่บนเตียงกับลอเรน ลูกสาววัย 21 ปีของเธอ และเธอเนี่ยก็ได้รับ notification ทางโทรศัพท์ว่ากล้องวงจรปิดที่เธอเชื่อมต่อไว้เนี่ยสามารถจับภาพของใครบางคนได้ในห้องครัว และเมื่อเธอเปิดดูภาพนั้นก็พบกับร่างโปร่งใสของชายคนหนึ่ง จากส่วนสูงแล้วก็เครารางๆที่ปรากฏขึ้นในภาพเนี่ยบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าคนในภาพนั้นก็คือร็อบบี้ลูกชายคนหนึ่งของเธอที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากเขาใช้ยาเกินขนาด เพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเจนนิเฟอร์นั้นถึงกับสติแตกไปเลยหลังจากที่ได้เห็นภาพนั้น แต่ว่าเมื่อเธอตั้งสติได้แล้ว เธอบอกว่าเธอกลับรู้สึกสบายใจครับที่ลูกชายของเธอนั้นดูมีความสุขดี ถ้าเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดกับเพื่อนๆบ้างจะรู้สึกยังไงบ้างครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยกล้องวงจรปิดนั้นยี่ห้ออะไรครับทำไมใช้การได้ดีมากขนาด
อันดับที่ 1 Amityville Ghost รูปนี้ถ่ายที่บ้าน Amityville ในปี 1976 ในรูปคุณจะเห็นเด็กผู้ชายดวงตาสีขาวที่แอบอยู่ข้างๆราวบันได และเขาก็จ้องมองมาที่คุณ คนที่ถ่ายรูปนี้ได้ก็คือ จีนแคมเบล ช่างภาพมืออาชีพที่เป็นหนึ่งในทีมงานล่าผีค่ะ โดยเธอตั้งกล้องอัตโนมัติทิ้งไว้ที่ชั้น 2 และเปิดโหมดอินฟราเรดไว้ เธออ้างว่า เด็กชายคนนี้ก็คือ จอห์น แมทธิว เดเฟโอ เด็กชายอายุเพียง 9 ขวบที่โดนฆ่าที่บ้านหลังนี้ค่ะ จากข่าวการฆาตกรรมฆ่ายกครัวในปี 1974 ซึ่งพบศพถึง 6 ศพด้วยกัน และหลังจากฆาตกรรมนี้ผ่านไปเพียงแค่ 13 เดือนเท่านั้น ก็มีคนเข้ามาซื้อบ้านหลังนี้ นั่นก็คือครอบครัวลัสค่ะ แต่พวกเขาทนอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เพียงแค่ 28 วันเท่านั้น เพราะพวกเขาทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือเหตุการณ์ Paranormal Activity ผีหลอกนั่นเองค่ะ
โอ้โห 10 ภาพเนี้ยมีแต่ภาพหลอนๆทั้งนั้นเลยอะไม่รู้ว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยมีภาพถ่ายที่ติดวิญญาณกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้ามีอย่าลืมส่งมาให้พวกเราดูที่เพจ Nickymouth ด้วยนะคะ
และคอมเมนต์ท้ายคลิปในวันนี้นะคะ ขอเลือกคอมเมนต์นี้ขึ้นมานะคะ จากคุณเรนโบว์ CH นะคะ บอกว่า ว้าว พี่ผู้ชายหายไปไหน <laughs> โอ้พี่นิกกี้ไม่ได้หายไปไหนค่ะ พี่นิกกี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่ะน่ะ คิดถึงพี่นิกกี้อะดิ เดี๋ยวเทปหน้าพี่นิกกี้มาแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วรอดูกันค่ะ
มากับอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ จากคุณเอ็มไข่มุกทีวี พี่จะแต่งผีทั้งเดือน อีกหนึ่งเดือน พี่จะเป็นคนปกติเหมือนเดิมแน่นอน <laughs> ใช่แล้วค่ะสำหรับเดือนนี้พวกเราแต่งกันในธีม Spooky Month ส่วนเดือนหน้าจะเป็นคนปกติ หรือว่ามาในธีมอะไร เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะคะอ้อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้พวกเราเนี่ยแต่งตัวเป็นอะไรใส่ลงมาในคอมเมนต์ได้นะ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวจัดอันดับแบบนี้มีข่าวดีมาบอกครับ เพราะว่านิกกี้เม้าท์นั้นกำลังมีช่องน้องใหม่ที่ชื่อว่าช่อง Cryptic 5 ที่เราทั้ง 3 คนเนี่ยได้รวบรวมความลึกลับแล้วก็ตำนานต่างๆของประเทศไทยมาจัดอันดับให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังในทุกๆสัปดาห์ครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะตำนานของไทยเราเนี่ยน่าสนใจมากๆ แถมยังเยอะแยะจนแบบชาติเนี่ยก็เล่าไม่หมด
และถ้าใครชื่นชอบเรื่องลึกลับเนี่ย ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้นะคะ ชื่อช่อง Cryptic Five ค่ะ ตามด้านล่างนี้เลย หรือง่ายกว่านั้นอีกค่ะ ก็เพียงแค่กดลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
และวันฮาโลวีนที่จะมาถึงในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันฮาโลวีนนะคะ
Happy Spooky Day สวัสดี
บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
ค่ะ
าย